สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยซื้อบลูทูธ วาย สิบหก นะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่า รถของเพื่อนใส่ได้หรือไม่ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าจะใส่ได้หรือไม่ อย่างอื่นวิทยุเราสามารถ เชื่อมต่อกับบลูทูธได้ไหม ตัวนี้เชื่อมไม่ได้นะครับ และมันมีดู เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ และก็ ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้จะตัวจ่ายไฟ นะครับ ก็จะสามารถเชื่อมได้ ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว สามารถเชื่อมได้แล้ว เราก็ซื้อได้ครับ ตัวนี้บลูทูธ วาย สิบหก ตัวนี้นะครับ แค่เสียบ เสียบ และเปิด ขอบคุณครับ